สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแก้วก็จะมาชวนทุกคนพับเหรียญโปรยทานผลไม้กันนะคะ วันนี้นะคะก็จะนำเสนอเป็นลายแตงโมแบ่งครึ่งลูกแบบนี้นะคะ นี่เลย เป็นลายที่สวยแล้วก็ทำง่ายมากนะคะ มือใหม่ก็สามารถทำได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ลายนี้เราสามารถทำเป็นตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมริบบิ้นเป็นริบบิ้นเบอร์ 2 นะคะจำนวนทั้งหมด 4 เส้น ตัดความยาวอยู่ที่ 22 นิ้วนะคะ แล้วก็ตัดปลายแหลมแบบนี้ทั้ง 2 ด้านเลยนะคะ จะได้ทำขั้นตอนต่อไปได้ง่าย ต่อมานะคะเราก็จะมาดูอีกขนาดหนึ่งนะคะ เป็นสีเขียวตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเราจะไว้ทำในส่วนของเปลือกแตงโมนะคะ ก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์ 2 เหมือนกัน ใช้ทั้งหมด 8 เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ แล้วก็ตัดปลายด้านหนึ่งนะคะ ให้เป็นปลายแหลมแบบนี้ อีกด้านหนึ่งให้เราตัดตรงแบบนี้เลยนะคะ นี่ จากนั้นนะคะเราก็จะแยกในส่วนตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำจากเส้นสีแดง ก็จะพับริบบิ้นทบครึ่งนะคะ ให้ปลายทั้งสองด้านเท่ากันแบบนี้เลย ทีนี้นะคะเราก็จะเอาริบบิ้นมาขึ้นฐาน 4เอาเส้นที่ 1 ขึ้นมานะคะ แล้วตามด้วยเส้นที่ 2 ของเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ของเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 นะคะ ให้เราเอาริบบิ้นมาสอดในรูที่ 1 ตรงนี้ แล้วจับกลางออก ดึงเส้นที่ 3 ขึ้น จากนั้นนะคะก็จัดให้ริบบิ้นกระชับเลย จะได้เป็นฐาน 4 แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาขึ้นฐาน 8ก็จะเริ่มจากเส้นด้านล่างนี้นะคะ พับเฉียงขึ้นไปด้านขวามือแบบนี้เลย ด้านขวามือก็พับเฉียงขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ ด้านบนนะคะให้เราพับเฉียงลงมาด้านล่าง ด้านซ้ายมือนะคะ เราก็เอาปลายของริบบิ้นมาสอดล็อกในรูตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ดึงจัดให้กระชับแล้วกดให้เป็นรอยพับไว้นะคะ ก็จะได้เป็นฐาน 8 แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะขึ้นฐานเหมือนกับลูกส้มเลย ก็จะเอาเส้นที่ 1 ขึ้นมานะคะ แล้วก็คีบไว้แบบนี้ นี่นะคะ แล้วตามด้วยเส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3แบบนี้นะคะ นี่เราก็จะมี4เส้นในมือแบบนี้เลย ทีนี้นะคะเราก็จะวางเส้นแรกนะคะเป็นเส้นในสุดนะคะนี่ วางลง แล้วตามด้วยเส้นที่5นะคะเอาขึ้นมาแทน แล้วก็เส้นในสุดเส้นที่2ลงแล้วก็เส้นที่6ขึ้นแทน เส้นในสุดเส้นที่3ลงเอาเส้นที่7ขึ้นแทน เส้นในสุดเส้นที่4ลงเอาเส้นที่8ขึ้นแทนนะคะ นี่ด้านหลังของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเหลือริบบิ้นทั้งหมด4เส้นเหมือนเดิม ทีนี้นะคะเราก็จะวางเส้นแรกนะคะ เป็นเส้นในสุดเหมือนเดิมวางลง วางลงนะคะแล้วก็ตามด้วยเส้นที่2เอามาสอดในรูที่1ตรงนี้นะคะ ข้างเส้นที่เราวางลงเลย นี่นะคะ แล้วตามด้วยเส้นที่3สอดในรูที่1เบี่ยงออกรูที่2แบบนี้ เส้นที่4นะคะก็สอดรูที่1เหมือนกันแล้วเบี่ยงออกรูที่3นะคะ จากนั้นเราก็จัดให้ริบบิ้นกระชับเลย พอกระชับแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้ ทีนี้ให้พลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้นะคะ ด้านที่มีสี่เหลี่ยมตรงกลางเราจะเก็บในส่วนของสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก็จะเอาริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะเส้นไหนก่อนก็ได้ นี่นะคะแล้วก็จะนับไป3นะคะ1 2 3แล้วพาดข้ามไปแบบนี้เลย ต่อมาก็วนจากซ้ายมือนับไป3เส้นเหมือนเดิม1 2 3วางลง เส้นนี้ก็นับไป1 2 3วางลง ตรงนี้ก็ข้าม3นะคะ นี่นะคะพอมาถึงตรงนี้นะคะเราก็จะไม่มีริบบิ้นที่ต้องข้ามนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเหลือทั้งหมด3เส้นนะคะ ให้เราเอาเส้นแรกนี้นะคะ เส้นด้านบนก็คือเส้นนี้ มาสอดในรูที่1ตรงนี้เลยนี่นะคะ ข้างเส้นที่เราวางลงเส้นสุดท้ายนะคะ แล้วดึง ตามด้วยเส้นที่2นะคะสอดในรูที่1เหมือนกันแล้วเบี่ยงออกรูที่2แบบนี้นะคะเส้นที่3ก็สอดรูที่1เบี่ยงออกรูที่3แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาเลย แล้วเราก็จะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้นะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ หรือว่าเราจะใส่ในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้นะคะ ก็จะดึงให้ริบบิ้นกระชับนะคะ พอกระชับแล้วนะคะ เราก็จะสอดข้าม3เส้นนะคะ หรือว่าสอดไปตามแนวริบบิ้นนั่นเอง นี่นะคะ 3 เส้นตรงนี้ ทีนี้นะคะเราก็จะดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็สอดไปเหมือนกันนะคะ ขั้นตอนนี้จนครบทั้ง8เส้นนะคะ ครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้นะคะ แล้วดึงอีกทีนึง นี่นะคะ ยิ่งเราดึงกระชับนะคะ ตัวชิ้นงานของเราก็จะออกมาสวยนะคะ นี่กระชับแล้วเราก็จะสอดข้าม3เส้นนะคะ เหมือนเดิมฝั่งนี้ นี่นะคะ สอดจนครบทั้ง8เส้นเหมือนเดิมเลย จากนั้นนะคะริบบิ้นที่เหลือตรงนี้เราก็สามารถตัดทิ้งไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้ส้มแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะเอาในส่วนของสีเขียวที่เราเตรียมไว้นะคะ ตัวนี้ มาสอดต่อเข้าไปนะคะทำให้เป็นเปลือกของแตงโมนะคะ เราก็จะพลิกด้านที่มีรูทะลุนะคะขึ้นมา ทีนี้นะคะเราก็จะเอาริบบิ้นสีเขียว เอาด้านที่เป็นสีอ่อนนะคะ ด้านเข้มให้เราคว่ำลงแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไป นี่นะคะ สอดข้าม3เส้นนะคะ ก็คือ 1 2 3 หรือว่าสอดไปตามแนวริบบิ้นนั่นเองนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราก็ติดกาว2หน้าไว้นะคะ แล้วก็ลอกออก นี่นะคะ แล้วก็แปะประมาณนี้นะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้ง8เส้นเลยในขั้นตอนนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราสอดครบทั้ง 8 เส้น ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ จากนั้นให้พลิกกลับด้านขึ้นมาเลย แล้วเราก็จะเริ่มทำในส่วนของเปลือกแตงโมแล้วนะคะ ก็จะเอา เริ่มจาก2เส้นนี้นะคะ นี่2เส้นนี้เลย ให้เราเอาริบบิ้นเส้นด้านหน้านี้นะคะ พับลงแบบนี้ แล้วดึงมาวางด้านหน้าของเส้นนี้นะคะ นี่แบบนี้ จากนั้นนะคะ เส้นต่อมาเราก็พับลงแบบนี้ แล้วดึงมาวางด้านหน้า ของเส้นนี้นะคะ เส้นนี้เราก็พับลงแบบนี้เลย แล้วทีนี้ก็ดึงมาวาง ด้านหน้าเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ก็เหมือนกัน พับลงแบบนี้ แล้วดึงมาวางด้านหน้าเส้นนี้ นี่นะคะ พับลงแบบนี้เลย วางด้านหน้าแบบนี้ ทำเหมือนกันนะคะ จนครบทุกเส้นเลย พอมาถึงเส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะพับลงเหมือนเดิม แล้วทีนี้เอาปลายของริบบิ้นนะคะ มาสอด ล็อกในรูนี้นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ แล้วดึง นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย ทีนี้นะคะ ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านหลัง ด้านนี้นะคะ เราก็จะเอาปลายริบบิ้นนะคะ สอดข้าม3เส้น นี่นะคะ 3เส้นตรงนี้ หรือว่าสอดตามแนวริบบิ้นนั่นเองนะคะ เราก็สอดไปจนครบทั้ง8เส้นนะคะ ในขั้นตอนนี้ ถ้าเกิดว่าเส้นไหนที่เราสอดยากนะคะ ให้เราตัดปลาย เฉียงไปอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะคะ นี่ จะทำให้เราสอดง่ายนะคะ แล้วก็ตัดจนครบทั้ง8เส้นเลยจะได้สอดง่าย นี่นะคะ สอดง่ายแล้ว เราก็สอดไปจนครบทั้ง8เส้นนะคะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะคะเราก็จัดแต่งให้สวยงามนะคะ เลื่อนริบบิ้นสีเขียวลงมาทับสีแดงแบบนี้นะคะ นี่ ในส่วนของที่เหลือตรงนี้นะคะ เราก็ตัดทิ้งไปเลย ต่อมานะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาวาดเม็ดแตงโมเข้าไปนะคะ ก็จะใช้ปากกามาร์คเกอร์นะคะ เป็นปากกาที่ลบไม่ได้นะคะ วาดเม็ดลงไป วิธีการวาดก็เหมือนเดิม วาดกลมๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเติมให้เป็นหยดน้ำแบบนี้ นี่นะคะ ทีนี้ก็หมุน ข้าม1เส้นนะคะ แล้วก็มาวาดเส้นที่2แบบนี้นะคะ แล้วก็ข้าม1เส้น แล้วก็วาดเส้นนี้ นี่นะคะ วาดกลมๆก่อนจะง่ายกว่า แล้วข้าม1เส้น แล้วก็ เสร็จแล้วนะคะ เม็ดแตงโมของเรา ถ้าชอบลายนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าทำได้ไม่ได้ยังไง สงสัยขั้นตอนไหนก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแก้วจะกลับมาตอบทุกคำถามเลย สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกของแก้วนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย